สวัสดีค่ะทุกทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยค่ะกับรายการเลขเด็ดประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง ซี วี ดอท มี วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่สามพฤศจิกายนนะคะอาจารย์รักษ์บอกเสมอเลยนะว่าอย่างช่วงต้นเดือนเนี่ยเงินใครที่เงินเดือนออกเนี่ยอย่าลืมนะแบ่งเงินเล็กๆน้อยๆค่ะไปทำบุญไปให้ทานนะคะตรงนี้จะทำให้เรามีโชคลาภนะการเงินก็สะพัดคล่องมือด้วยเช่นกัน เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าดวงชะตาของคนที่เกิดวันอังคารวันพฤหัสบดีกับวันเสาร์เนี่ยวันเนี้ยดวงคุณดีในเรื่องของการติดต่อเรื่องเงินทองนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขอเครดิตหรือการขอสินเชื่อต่างๆหน้าที่การงานเนี่ยต้องระมัดระวังสักนิดค่ะในเรื่องของความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานนะอาจจะมีการผิดใจกันนะคะจนทำให้เกิดปัญหา สำหรับดวงชะตาคนที่เกิดวันอาทิตย์วันศุกร์แล้วก็วันพุธกลางคืนวันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าลาภผลเงินทองโชคลาภวิ่งหาค่ะทั้งเรื่องของหน้าที่การงานก็ยังมีความราบรื่นนะสิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือความรักค่ะมันมีเรื่องของความระแวงหึงหวงกันอยู่ แล้วก็วันนี้นะคะจะต้องระมัดระวังเรื่องของการทำผิดกฎจราจรค่ะเพราะคุณอาจจะถูกปรับหรือถูกว่ากล่าวตักเตือนได้สำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีส้มสีเหลืองสีขาวแล้วก็สีแดงและเครื่องประดับนำโชคนะคะก็จะเป็นเพชรเป็นพลอยสีน้ำเงินนะคะเช่นไพรินเป็นต้นแล้วก็เครื่องประดับสามกษัตริย์สามสิ่งนี้นะจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เกื้อหนุนในเรื่องของโชคลาภให้กับเรา ใครก็แล้วแต่ที่ต้องการเสริมดวงเรื่องการเงินกับโชคลาภค่ะในรอบสัปดาห์นี้นะคะแนะนำเลยค่ะไปสักการะบูชาพระศิวลีนะคะพระอุปคุตแล้วก็หลวงพ่อฤาษีลิงดำแต่ถ้าคุณต้องการเสริมดวงเรื่องหน้าที่การงานให้มีความก้าวหน้านะให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะอุปสรรคที่มีให้หมดไปเนี่ยให้ไปขอพรกับปู่ฤาษีนะคะเอ่อปู่ศรีสุทโธค่ะหลวงพ่อสมหวังแล้วก็พระปิยมหาราช สำหรับคนที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะแล้วเราต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดนะเน้นค่ะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับยารักษาโรคการสร้างโรงพยาบาลนะคะหรือสมทบทุนสร้างพระประธานก็ได้อานิสงส์ตรงนี้จะทำให้เราค่ะมีความราบรื่นนะคะแล้วก็จะทำอะไรก็แล้วแต่จะมีคนเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือทำให้ประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นสำหรับเรื่องของอาหารจะใส่บาตรถวายสังฆทานทำบุญเลี้ยงพระก็ดีในอาหารนั้นขอให้มีผักที่เป็นยอดค่ะเช่นหน่อไม้ นะคะยอดคะน้านะคะอ่าหน่อไม้ฝรั่งเป็นต้นหรืออาจจะเป็นขนมหวานก็ได้ค่ะที่มีชื่อเป็นมงคลนะเม็ดขนุนปุยฝ้ายนะคะทองหยิบทองหยอดฝอยทองตรงนี้จะเป็นเคล็ดนะให้ชีวิตเราค่ะมีความก้าวหน้าแล้วก็มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต มาดูกันค่ะว่าตัวเลขที่วางไว้เมื่อวานเป็นอย่างไรกันบ้างในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ นเลขที่ออกคือ หกแปดศูนย์ แล้วก็ ห้าห้า รอบนี้นะคะตัวเลขศูนย์เข้ามาทั้ง หลักหน่วยบนเลยนะคะแล้วก็ชุดวินเนี่ยก็ยังเข้ามาสองตัวบนด้วยคือเลขแปดศูนย์ส่วนในรอบ สิบแปดจุดสามศูนย์ นเลขที่ออกคือ สอง สี่ หก แล้วก็ ศูนย์ ศูนย์ รอบนี้ตัวเลขศูนย์ค่ะเข้ามาทั้งหลักหน่วย นะคะหน่วยล่างแล้วก็สิบล่างด้วยนะคะอ่าส่วนในรอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น.เลขที่ออกคือ เจ็ดเก้าสี่ แล้วก็สี่เจ็ดรอบนี้หลุดไปค่ะมาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันพฤหัสบดีที่สามพฤศจิกายนกันในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น.ชุดเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขห้าเลขหนึ่งเลขสี่เลขแปดเลขหกเลขเก้าเน้นไปที่เลขห้ากับเลขหนึ่งชุดจับคู่ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าหก ศูนย์หนึ่ง สามหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง หกหนึ่ง ส่วนในรอบ สิบแปดจุดสามศูนย์ น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขห้าเลขสี่เลขเจ็ดเลขหกเลขสองเลขสามเน้นไปที่เลขห้ากับเลขสี่ชุดจับคู่ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าแปด ห้าเก้า ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ แปดสี่ เก้าสี่ ส่วนในรอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขสองเลขหนึ่งเลขห้า เลขหกเลขแปดเลขเจ็ดเน้นไปที่เลขสองกับเลขหนึ่งชุดจับคู่ สองศูนย์ สองสี่ สองสาม สองเก้า ศูนย์หนึ่ง สี่หนึ่ง สามหนึ่ง เก้าหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นทั้งสามช่วงเวลาของวันพฤหัสบดีที่สามพฤศจิกายนค่ะอย่าลืมนะคะทุกท่านหมั่นให้ทานนะโดยเฉพาะคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากอานิสงส์จะทำให้เราร่ำรวยอานิสงส์จะทำให้เรามีโชคลาภนะคะแล้วก็มีคนให้ความช่วยเหลือในเวลาที่เราต้องการพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี ดอท มี วันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ